สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ด้วย วันนี้เราจะมาแนะนำนักเตะหน้ามนขนมหวานนะครับผมเป็นกองหน้าดาวยิงทะลุฟ้าประทาน ยิงแม่งโคตรโหดยิงแม่งโคตรสะใจก็คืออันเดรีย เชฟเชนโก เป็นกุ๊กกระทะเหล็กที่พร้อมจะเสิร์ฟลูกฟุตบอลให้กับคุณวันเกิดของเขาก็จะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาเคยเล่นให้กับ เอ ซี มิลานอยู่ สอง สองแชมป์ แล้วก็เชลซีอีกแชมป์หนึ่งนะ แล้วก็จากนั้นกลับบ้านเขาไปเล่นที่บ้านเขา และปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ที่ GangEarthV2 ด้วยนะผม มาเป็นทีมของผมนะ ก็ใส่เสื้อเบอร์สิบนะ ก็คืออันเดรีย เชฟเชนโก stat ของเขานะครับผม ค่าพลังนี่เลย ก็จะอยู่ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะ พลังยิง หนึ่งร้อยสามสิบ ยิงแม่งทะลุฟ้านะ ความเร็วแม่งสต้นยิ่งกว่าเสือชีต้า จบสกอร์แบบไม่กล้าล้ำหน้าหนึ่ง นี่คือ full team มิลา เอ ซี มิลา แล้วก็มีค่าพลังบวกห้าอีกสองอีกก็จะเป็นเป็นหกนะครับผม เราก็จะมี กาก้าอีกจับคู่กันนะ จะได้เพิ่มอีกหนึ่งนะ ความเร็วก็ยิ่งโหดไปเลยนะผม นี่ก็คือ stat ของเขานะครับ สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้า กองหน้าต่ำนะ ปีกซ้ายปีกขวา แต่ผมให้แนะนำเล่นที่เป็นกองหน้าดีกว่า เขาจะยิงได้สะใจ พร้อมเสิร์ฟได้ทุกประตู ไม่ว่าคุณจะง่วงแค่ไหน หรือเล่นกากขนาดไหน คุณต้องยิงเข้าสักเม็ดหนึ่ง หรือถ้าคุณกากมากก็เรื่องของคุณจบครับ เท่านี้ครับผม เราจะไปดูการเล่นลีลาของเชฟเชนโกโดยผมนะครับผม GangEarthV2 โดยจัดอันดับ rank ไปดูนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ด้วย ไม่กดกูตบ
ปาแป้ง
วาราน ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้ เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา อกเสียบอลในกรอบเขตโทษ
ปาแป้ง
มีโอกาสเปิดบอลผ่านตัวประกบไปแล้ว โอ้โหยิงลูกนี้ อัดแรงมากเกินไปเลยครับ
ฮาวเก้
พาบอลบุกขึ้นหน้า ได้โอกาสแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนี๊ยบเลยแหละครับ
ลูดิเกอร์แย่งลูกกลับมาได้ครับ
เชฟเชนโก
โอ้เขาผ่านไปแล้วไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้นำสามารถ ผ่านกองหลังหนึ่งคนเป็นลูกยิงที่คมกริบโอกาสในเกมนี้
กาก้า กุลิต ฮาวเก้
โอกาสได้บอลในกรอบ เป็นการเลี้ยงผ่านโอ้โหยิงลูกนี้ หยุดดีมาก เชฟเชนโก
โมงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม พวกเขาได้ประตูจากลูกตั้งเตะมามากมาย โอ้เขาผ่านไปแล้ว เขากำลังทุ่ม
เชฟเชนโก
เป็นการเล่นที่ดีมาก เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่ง
ระวัง
นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน ตอกส้นอย่างเหนือชั้น โอกาสมาถึงแล้วโอ้แล้วในที่สุดพวกเขาก็ตีเสมอได้ แม้เวลาจะเหลือน้อยแต่สู้แบบกัดไม่ปล่อยพวกเขา
ราฟาเอล เลอา
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ ยิงได้เฉียบขาดบอลตรงตัวผู้รักษาประตู โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
โทโมรี
ทีมพร้อมนักเตะพร้อมลุย พวกเขาได้ประตูแล้วมันทำให้พวกเขานำในนาทีสุดท้าย จะหมดเวลาอยู่แล้วพวกเขาคงประคองประตูที่นำอยู่จนจบเกม
เวลายังไม่หมดก็จริงแต่อาจจะเหลือไม่มากพอให้เอาคืนได้ง่ายนักแล้วล่ะครับสำหรับฝ่ายที่ตามหลัง
แต่ทำไมทำไม ไม่เคยไม่เคย เจอกับบาร์เซโลนานะครับผม full team
สวัสดีครับแฟนทั้งประเทศ
เราก็เฮกันเลยเฮ
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
เปิดเข้ามาในครับผมไปกับกับ
กาก้า
กุลิตส่งให้เจแปงเจแปงส่งให้กับเชฟเชนโก้ยังไง
เชฟเชนโก
ดึงก่อน ไปครับผม เจแปง เปิดครับผมจังหวะนี้
ยัดเข้าไปได้เลย
โอ้โหเปิดลึกไปเอ้า
ลูกนี้ได้ยิง
อ้าวได้ครับผมลาบลอยครับผมจังหวะนี้
ทำประตูได้
ได้ได้ไงวะ
เป็นการชิ่งบอลบนพื้นแล้วหาช่องเข้าไปยิงอย่างยอดเยี่ยม
สวยครับผมจบสกอร์อย่าง
เป็นประตูที่เกิดขึ้นจากทีมเวิร์กอย่างแท้จริงเลยนะครับจ่ายบอลไปทั่ว
เงางามครับ นะครับ มาต่อครับผม ในยกที่สอง ไปครับผมไม่ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
ไม่ได้
เลวันดอฟสกี้
มาเดวันดอกสกี้ครับไปครับเฮ้ยโทมัสโทมัสขึ้นสูงอะงานเข้าละ
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
เชี่ย เฮ้ยเอ้า
เป็นลูกยิงที่คมกริบเก็บไว้หมดแล้ว
โอ้ยเกือบรอดรอด แมสซี่ประมาทไม่ได้
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
ซ้ายซ้ายแม่งโหด
ไรการ์ด
อืมไม่ไม่ทะลุช่องนะส่งไม่ได้ทำไมมาตั้งเกมมา
ราคิติช
ให้เราโดนกดดันเฉย จังหวะนี้ อย่ายิงไกลยิงไกลมันยิงไกล
พาบอลบุกขึ้นหน้า ยิงได้เฉียบขาดไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
แม่ง ชื่อมันโกงอ่ะ ชื่อยาวเว้ย
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
โอ้ยโดนในมันเข้าประตู
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้ เชฟเชนโก
สกัดได้แบบแม่นยำ
อันฟ้าวิ่ง
เลวันดอฟสกี้
โอ้โหเฮียหลังหลุดชิบหาย
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
ปาแป้ง
โยนบอลมาโอ้ลูกนี้กินลูกสาประตูไม่ได้
โอ้ย ไม่ ไปผมเชฟเจงโก้จังหวะนี้
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ไม่ไม่ไม่เขี่ยมึงไม่เขี่ยบอล
เป็นการขึ้นเกมที่ดีเป็นเกมลุกที่สำคัญแต่เกมรับทำได้เหนือกว่า เขาได้ลูกฟรีคิก เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเหลืออีกห้านาทีทั้งสองทีมยังคงเสมอกัน
เอ้ยล้ำหน้า
ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าชัดเจน
เมสซี่
เล่นได้ดี
กาก้า
โอกาสได้บอลในกรอบ พวกเขากดดันอย่างต่อเนื่องแต่เริ่มดูจะไม่ได้ผลแล้ว
โอ้โห โอ้จานฟาวอีก
กรรมการให้ฟรีคิกเกมยังไม่จบ
โอ้โหขนาดนี้วีเดาหลายรอบแล้ว
ยิงได้ใกล้เคียงมากครับ